คอร์สเรียน tube ทำเงิน สอนอะไรบ้างครูดอลลี่จะมาบอกให้ในคลิปนี้ค่ะ คอร์ส tube ทำเงินเราจะสอนให้ทุกคนนะคะสามารถที่จะสร้างรายได้ด้วยการเริ่มต้นจากศูนย์เลยค่ะ ใครที่ไม่เป็นมาก่อนแล้วอยากที่จะทำ YouTube ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านพ่อบ้านวัยเกษียณ หรือคนที่ยังไม่มีช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตน ขายสินค้าหรือรับค่าโฆษณาและสปอนเซอร์ ในคอร์สนี้เราจะเรียนตั้งแต่เปิดช่อง การตั้งค่าต่างๆของช่อง เช่นการใส่รายละเอียด การใส่ keyword รวมไปถึงการที่เราตัดต่อคลิปวิดีโอได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอแนวที่ไม่เอาหน้าออกกล้องเป็นการเล่าเรื่อง หรือเป็นลักษณะพอดแคสต์หรือเป็นรูปแบบบรรยาย หรือเป็นรูปแบบการทำคลิปสวดมนต์สำหรับคนที่อยากดูคลิปแล้วทำตาม สามารถที่จะเรียนคอร์สออนไลน์ชำระเงินและเข้ามาเรียนได้ทันที อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ เรียนได้ตลอดไป แบบที่สองสำหรับคนที่อยากพูดคุยกับดอลลี่และทีมงาน สามารถที่จะทำเวิร์กช็อปทำตาม มีข้อสงสัยถามได้ตลอดคลาสเรียน ใครที่ชอบรูปแบบนี้ก็ทักมาว่าสนใจเรียน tube ทำเงินผ่าน Zoom รูปแบบที่สามค่ะ เราจะเจอกันทั้งหมด สอง วันเจอตัวนะคะ ซึ่งจะมีเดือนละครั้ง สอน tube ทำเงินจะเรียน สอง วันนะคะ แบบจับมือทำแบบเจอตัวกันเลย แล้วก็มีทีมงานประกบนะ ใครที่ชอบแบบนี้ก็ทักมาได้นะ เจอตัว สอง วัน แล้วมาเจอกันในคอร์สนะคะ ติดตามเพจครูดอลลี่แล้วก็ทักมาที่ inbox ได้เลยค่ะ แล้วเรามาเจอกันค่ะ